สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJune BIGBIKE มือ 2 จากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามี 2 สูบเรียง 321 ซีซี จากค่าย Yamaha นะครับ มานำเสนอในราคาย่อมเยามากตอนนี้ โอ้โห <laughs> ราคาดี เพราะว่า กำไรผมได้แล้วผมก็โอเคแล้วครับ ยิ่งได้ขายเงินสดได้ยิ่งดีนะครับ คันนี้เป็นปี 2016 นะครับ คศ 16 ผมตั้งเงินสดไว้ที่ 59,000 บาทนะครับ R3 คันนี้เปลี่ยนยางหน้าหลังให้ใหม่ โซ่สเตอร์ขาวใส ไม่มีตายข้อ นี่นะครับ โซ่สเตอร์เดิมโรงงาน วิ่งมา 30,000 แล้วนะ จะบอกให้ <laughs> วิ่งมา 30,000 เท่าไหร่เนี่ย 33,000 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 33,000 นะครับ นี่อันนี้ยังอยู่เลย เจ้าของคนแรกตอนนี้จะ 70 แล้วครับ 69 แล้วนะครับ อายุ 69 แล้ว แล้วคนที่2เนี่ยก็คือเขาไปซื้อต่อจากเจ้าของคนแรกโดยตรงนะครับ ไม่ได้ผ่านร้านนะครับ ซื้อจากเจ้าของบ้านแหละ คือเขามาปรึกษากับผมนี่แหละ ทีแรกเขาจะซื้อกับผม แล้วที่ร้านผมมันไม่มี แล้วเขาก็อยากได้ละ เขาไปเจอคันเนี้ย ทีแรกเขามาปรึกษากับผมนี่แหละ เอาคันนี้ได้ไหมราคาประมาณนี้ ผมว่าได้ รถโอเคอยู่นะพี่ เพราะว่ามันเป็นรถบ้านนะเพื่อนๆ มันเป็นรถบ้านเขาก็ซื้อมานะครับ เขาไปรับด้วยตัวเองนะ ไปขนด้วยตัวเองเขาเป็นสายล่องผลไม้นะครับ ทีนี้เขา ขายเขาไม่ได้ขับนะครับ ขายผลไม้ช่วงนี้ก็จะเป็นส้มกับแตงโมนะครับพะเยานะครับ มีทั้งส้มมีทั้งแตงโมนะครับ ก็คันนี้ก็เลยมาอยู่กับผมนะครับ 59,000 บาท ทีเนี้ยที่ทำคลิปวันนี้ก็คือมีลูกค้าสนใจซื้อเงินสดจากเพชรบูรณ์นะครับ พี่อนุชาถ้าผมจำชื่อเฟซไม่ผิดนะ แกทักมาแกขับ Exciter 150 นะครับ ในรูปโปรไฟล์ แก อยากจะซื้อคันนี้ก็เลยต้องได้รีบเปลี่ยนยางล้างทำความสะอาด <laughs> คันนี้จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง โมตุล 7,100 นะครับกรองน้ำมันเครื่อง FR 204 กรองอากาศนะครับ น้ำมันเบรกหน้าหลังจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ เช็คน้ำหล่อเย็นให้นะครับ คันนี้ผ้าเบรกเปลี่ยนกับผมพร้อมกับเปลี่ยนยาง ไปนะครับ นี่เหลือเยอะๆหน้าหลัง นี่ เหลือเยอะๆนะครับหม้อน้ำ มีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นิดเดียวนะครับ ถ้ามีตำหนิ ล้มแปะฝั่งนี้นะครับ ลูกค้าที่ดูคันนี้ก็สนใจคันนี้เขาเห็นตำหนิแล้วนะครับมีล้มแปะนิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ล้มแปะตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นี่เห็นไหม ไปด้วยกันหมดเลยนะครับ <laughs> โดนนะนี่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 ล้มแปะนี่เขาเรียกว่าล้มแปะนะครับ นี่นี่ตรงนี้นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ นี่ นิดหน่อยฮะ ประมาณนี้นี่เห็นไหม มีทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เท่า อายุปีมันน่ะมันนานแล้วนะครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุด้วยตัวเองนะครับล้มแปะอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ แชร์เดียวนะครับ เสียงเครื่องยนต์เงียบๆนิ่งๆนะครับ เงียบๆนะครับ นี่ สีสวยนะครับสีสวยนี่ดูช้าๆชัดๆนะครับ ชิวหน้าอันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนให้ใหม่นู่นชิวนู่น ชิวเดิมเหมือนกัน อันเนี้ยมันแกะออกยากนะครับที่มันช้าเกือบแดดจะรับล้อหน้าน่ะคือแกะไอเนี้ยแหละ ยากมากโอ้โหไม่รู้ติดทำไมติดแล้วอ้อออกติดสีรถอีกโอ้ยเปลี่ยนดีนะมีของเดิมอีกอันนึงอยู่นู่น สีรถก็จะประมาณนี้นะครับ สีสวยเครื่องดีนะครับ จะ service ให้ครบๆนะครับ นี่นะครับพักเท้าสีโครง สีสวิงอาร์มนะครับ ท่อนะครับรถเดิมสนิท มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเบรกหลังเหลือเยอะนะครับ นี่นะฮะ เนี่ย ยางใหม่นะครับ ไซส์ตรงตัวเลยนะ110กับ140นะครับ ป้ายพะเยาเรียบร้อยโอนวันเดียวเสร็จนะครับโอนวันเดียวเสร็จลูกค้าก็รอรับรถได้เลยเนี่ยวันอังคารวันพุธนี่ รอรับรถได้เลยนะครับ โซ่ล้อ หมุนลื่นๆนะครับหมุนลื่นๆนี่โซ่ไม่มีตายข้อคือซื้อไปอ่ะคุ้มมา59,000ตอนเนี้ยคือ59,000นี่มันพอๆกับพวกเวฟแล้วนะ แต่มันได้300อ่ะถ้าใครอยากได้ชอบทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ59,000โคตรถูกตอนนี้ถูกมากเดี๋ยวจะหาราคานี้มาให้ ลูกค้าได้เลือกสรรนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาเร่ง ดูรอบเครื่องยนต์กันนะครับ ABS ถ้าเราขับออกไปมันจะดับนะครับ นี่ประมาณนี้ เป็นไงเล่า สวยครับสวย stopper ซ้ายขวาปกตินะครับ stopper ซ้ายขวาปกตินี่ ให้ดูนะครับ นี่สวยใสครับสองฝั่งนะครับ นี่ คันนี้จะมี service โช้คหน้าด้วยนะครับโช้คหน้าซึมฝั่งนี้นะครับได้ service โช้คหน้าก่อนส่งมอบรถนะครับ ก็ ลูกค้านะครับลูกค้าที่สนใจนะครับ ดูแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับคือพร้อมใช้งานผมการันตีความสวย ปรับให้เป็นชัดระดับ 4K ใส่หูฟังด้วยนะครับ นี่นะ ถังสวยครับ สีสวย ข้างก็สวยนะครับ นี่ คือสมราคา ผมว่าคุ้มกว่าราคาด้วย 59,000 ตอนนี้โอ้โหโคตรถูก จริงๆคันนี้ถ้าขายเป็นเงินผ่อน 65,000 นะฟรีดาวน์ด้วยซ้ำนะบอกให้ แต่จากจะขายสดนะ ขายสดมันได้เงินเลยอย่างเงี้ยโอเคนะมันโอเคกับกำไรแล้วพอแล้วอย่างเงี้ยนะครับนี่ 59,000 ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้เป็นชื่อลูกค้า พร้อมต่อภาษีให้นะครับ service เหมือนที่ผมบอกนะครับ แค่โมตุล 7,100 ก็ลิตรละ590 2 ลิตรก็1,100คุ้มแล้วนะครับ 6,000 กิโลเปลี่ยนที 7,000 กิโลก็เปลี่ยนได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ตรงไหนอีกล่ะ เนี่ยล้อยางเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสี่ล้ออ่ะสี่ล้อสี่ล้ออ่ะสี่ล้อ ใช้ได้ครับใช้ได้ สี่ล้อประมาณนี้นะครับ ความสะอาดของล้อดูซอกดูทั้งมุมตรงมุมนะครับล้อก้านซี่ขัดล้างทำความสะอาดนะครับ ข้างในเนี่ยขัดไปได้นะครับปกติผมจะขัดนะครับคอท่อ แต่นี่มันมีของแต่งมาดักอยู่ตรงนั้นนะครับ โซ่อย่างนี้เนี่ย โซ่ ไอ้บิดสนิมเนี่ยก็มันก็มีบ้างนะครับเพราะโดนความชื้นเนาะ ใครจะบอกว่าเฮ้ยพี่โซ่เป็นสนิมแล้วจะบ้าตายเขาไม่ได้ดูที่สนิมอย่างเดียวนะครับ ใช้โซ่นี่โอ้โห 2-3 หมื่นกิโลจะไม่ให้มีสนิมเลยเนาะก็ไม่ต้องล้างรถนะ <laughs> ยางใหม่เอี่ยมนะครับ โช้คหลังหนึบๆนะครับรุ่นนี้มีปัญหา โช้คหลังมีปัญหาด้วยนะชอบรั่ว อันนี้ไม่รั่วนะครับ โช้คหน้าเดี๋ยว service ให้นะครับก็ถ้าเกิดสนใจนะครับลูกค้าตัดสินใจได้เลยนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ติดต่อสอบถามอีกทีหนึ่งเบอร์ 0863711307 สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย